ทำแฟนคลับฟินอีกครั้งเมื่อคู่รักเก้าจิรายุ และวีวิโอเลตจับไมค์คู่กันครั้งแรกเพลงเสียใจจนตาย โดยล่าสุดสาววีโพสต์อินสตาแกรมไวเลโทเทียเผยโมเมนต์เบื้องหลังถ่ายงานพร้อมแคปชั่นระบุว่า เสียใจจนตายเพลงใหม่จาก Retrospect Feat ฉันจริงๆไม่รู้ไปไงมาไงนะ แต่ว่ายายเก้ามาชวนให้ไปร้องด้วยแล้ว เราก็แค่ทำหน้าที่ซัพพอร์ตแฟนเลย feel แบบอะเธออยากให้เราทำไรว่ามาเดี๋ยวจัดให้ ที่ผ่านมาจริงๆ ก็เคยคุยกันนะว่า เราจะไม่มีเพลงร่วมกันเลยหรอ และก็มีในวันที่เก้าเข้าไปอยู่ Retrospect เต็มตัวจริงๆ วีเคยทำงานกับวงมาแล้วทีหนึ่งเคยร้องลายประสานให้วันนี้ได้มาร้อง feat ด้วยดีใจมากๆเลยค่ะขอบคุณที่ชวนหนูไปร้องเพลงด้วยนะคะส่วน เอ็ม วี คือมองหน้าเก้าแบบซึ่งไม่ได้เลยอยากขำตลอดเวลาขออภัยด้วย ห้า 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 ลองไป ฟังกันดูนะ Retrospect เขาตั้งใจกับเพลงนี้มากๆเลย ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับคอมเมนต์ชมความน่ารักของทั้งคู่อาทิแต่งเมื่อไหร่ชวนด้วยนะคะ นี่คือดอกไม้งามมากๆ แล้วทำไมพวกคุณพี่ต้องหวานกันตลอดดดดดดหนูจะเป็นเบาหวานแล้วค่าอีกหน่อยมีตัดขารักกันอีกนะคะรักกันเยอะหนูชอบ ฟังเพลงจบแล้วแต่งได้เลยค่าหาเป็นต้น